นะครับ จะหวังที่หวังประโยชน์ไม่ได้นะครับไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วซึ่งทางวัดโอกาส
มาแล้วครับ
ปีหน้าฟ้าใหม่ ก็จะนำเรียนหรือนำเสนอ
สำหรับค่ายไทยเจริญการช่างนะครับ
ให้บรรดา
ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวรถตีดิน
ผู้ใจบุญที่มา สร้างบุญเข้าวัดไร่
หรือว่ารถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ
ปฏิสังขรณ์นะครับ ในบริเวณวัดไร่ของเรานะครับ
งานโชว์ที่วัดจระเข้ไร่
ในโอกาสนี้จะเรียนนะครับขอย้ำว่า
พระนครศรีอยุธยาครับ
ในฐานะผมเป็นกรรมการสบายใจ
สองคันนั้นลงไปก่อนแล้วนะครับรถตีดินกับรถเกี่ยวข้าวโพด
สบายจิตสบายใจแล้ว นะครับก็ ร่างกาย สังขารของท่านก็มีความสุขพอมีความสุข
เตรียมตัวลงเทรลเลอร์ครับ ลงไปก่อนแล้ว2คันเหลืออีก2คัน มีฟางมาด้วยครับ ลงกันแบบแพ็คคู่เลยครับ รถเกี่ยวข้าวรถตีดิน ค่ายไทยเจริญการช่าง ส่งเข้าประกวด4คันครับ รถเกี่ยว1รถตีดิน2รถเกี่ยวข้าวโพดอีก1รวมเป็น4นิ่มๆครับ ลงเทรลเลอร์เตรียมโชว์ ลงจอดเรียบร้อย 4 คันครับ ต่อไปก็จะจัดบูธกลางอุ้มนะครับ นี่ฝั่งนี้ สั้นๆครับผม สวัสดีครับ